แขนมันอ่อนแรง ปั่นล้อเดินด้วยมือ จุดหมายปลายทางก็คือได้ออกตามหา แรงบันดาลใจ ถามเธอซ้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติ สัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าได้มีโอกาสนำคนพิการและเป็นตัวแทนคนพิการเข้าไปอวยพรท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊ส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเสร็จแล้ว ผมก็มาที่สามโคกที่บางเตย เพราะว่าต้องพาท่านผู้ชมมารู้จักกับนักสู้ผู้พิการท่านหนึ่ง นักสู้ผู้พิการท่านนี้เป็นโปลิโอข้างซ้ายถ้าจำไม่ผิด เขาเป็นบุคคลที่น่าติดตาม และน่าจะสนับสนุนและน่าจะเอาเป็นตัวอย่างของการเป็นนักสู้โดยที่ไม่หวังพึ่งใคร ผมจะพาท่านไปพบกับคุณพี่ทวี เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ สวัสดีครับ คุณพี่ทวีครับ
สวัสดีครับ ครับ
คุณพี่ทวี นามสกุลอะไรนะ
ทวีดอกสายหยุดครับ
อ๋อดอกสายหยุด
ครับผม
ผมก็จำกับกายกับกา
ครับ
นึกว่าดอกอัญชัน
<laughs>
พี่ทวีครับ
ครับผม
วันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อ มองคนพิการทุกมิติก็มีความยินดีในการที่จะมาหาพี่ทวีเพราะว่าผมก็ทราบข่าวจากทางพรรคพวกเพื่อนๆว่าพี่ทวีเนี่ยเป็นพิการคนเป็นคนพิการตัวอย่างในอำเภอสามโคกเลย
ครับผม
พี่ทวีเป็นพิการจากอะไรครับพี่ทวี
ครับ ก็คือว่าไม่สบายแล้วก็เป็นโปลิโอเมื่อก่อนยาไม่มี
ใช่
รักษาครับ
ใช่เหมือนกันเลย รุ่นเรานี่ถ้าเป็นโปลิโอนะส่วนใหญ่เสียชีวิต
ครับ
ส่วนใหญ่เสียชีวิตผมเข้าสามแล้วนะพี่ทวีผมขาสองข้างขึ้นแขนละถ้าไปอีกแขนหนึ่งคือเสียชีวิตยังโชคดียังได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่ทวี
ครับผม
พี่ทวีสาเหตุที่ผมได้มีโอกาสมาหาพี่ทวีเนี่ย ผมทราบข่าวว่าพี่ทวีเนี่ยทำมาหากินโดยการขับมอไซค์
ครับ
ส่งคนเหรอครับพี่
ก็ ส่งรับคนครับใครมาเรียกรับจ้างก็ไปหมดอะครับ
ในสามโคกหรือว่าในบริเวณบางเตยนี่จะรู้จักหมดเลย
ครับผม
ว่าพี่ทวีนี่
เมื่อ
ขับมอไซค์รับส่งไปตลาดเลยครับพี่
ครับ ครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมวิ่งเรือมาแล้วก็เลิกสมัยนี้ก็ยุบเรือไปหมดก็เลย
อะไรอะไร
ขึ้นมา
อะไรนะ
วิ่งขับเรือรับจ้างมาก่อนครับ
วิ่งเรือ เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
โอ้โหตายแล้ว101 7ย่านน้ำเลย
ครับ
อ๋อขับที่ไหนพี่ทวี
ก็
เรือ
คลองเตยนะครับ
อ๋อคลองเตยอ๋อ
ไปทั่วเลยครับ ทั้งอยุธยา
อ๋อ
ปทุมไปหมดนะครับ
โอ้ไปหมดเลยเนาะอ๋อครับ
ไปหมดครับ
แล้วก็พอนั่นเสร็จแล้วเราก็มาขับรถรับจ้างพอมาอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็พอดี ชาวบ้านเขารู้จักเขาเห็นขับรถได้ก็เลยเขาก็เรียกใช้บริการเลย
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ พี่ทวีเนี่ย วงการคนพิการในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ถ้ามีการอบรมมีการรวมตัว เมื่อไหร่ คนแรกที่นายกสมาคมชมรมต่างๆนึกถึงคือทวีดอกสายหยุด
ครับ
เพราะพี่ทวีเนี่ยจะรวมคนพิการได้เยอะมาก
ครับ
เฉพาะเอาไปจากสามโคกนี่ประมาณเยอะอะ
เยอะ
ผมเห็นเยอะ
ครับหลายหลายคนนะครับ
ก็คือผมอยากให้คนพิการอำเภออื่นๆนะฮะเอาเป็นตัวอย่างคืออย่างน้อยๆเราจะได้มีโอกาสนำคนพิการเนี่ยออกสู่โลกภายนอกนะพี่ทวีเนาะ
ครับผม
มีการอบรมมีการให้ความรู้จากคนข้างนอกนะครับจากคนข้างนอกเราจะได้มีโอกาสไปนั่งรับฟังเนาะแล้วก็มาปรับใช้กับชีวิตประจำตัว
ครับ ครับ
พี่ทวีครับ พี่ทวีลำบากไหมเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย
ก็ลำบากพอตัวแหละครับ ต้องก็เริ่มแรกเลยอ่ะ ทำอิฐมอนแล้วก็ ที่บ้านก็ทำทั้งนาทั้งสวน แล้วก็ควันดินรดน้ำอะไรเนี่ยได้ทำก็คนก็ขาดีไปเลยครับ
ทำเองด้วย โอ้ตายแล้ว
ทำได้ทุกอย่าง
ลืมว่าตัวเองพิการ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> พี่ทวีครับตะกี้นี้ทีมงานผมเนี่ย ได้ขึ้นไปที่บ้านพี่ทวี ทางขึ้นบ้านน่ากลัวมาก
ครับผม
มี อิฐบล็อกแผ่นหนึ่งยาว แล้วก็ที่จับก็ไม้ไผ่ ขนาดตากล้องผมเองขนาดชำนาญป่ายปีนก็ บอกว่ามันห่างไปหน่อยนึง
ครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าท่าน นายกเทศบาลที่นี่เป็นเทศบาลหรือว่าอบต.ฮะ
อ่า เทศบาลครับ
เทศบาลบางเตย
บางเตยครับ
ท่านกำนันดาเพื่อนรัก
ครับ ครับ
ถ้ามีโอกาส ก็ได้มี ถ้ามีโอกาสก็มา ดูแลพี่ทวีพี่ทวีบ้านเลขที่เท่าไหร่
74/6นะครับ
ครับ 74/6 มาถามเขาได้เขารู้จักหมดนะพี่ทวี
ครับ อยู่หมู่6ไง
ครับมาช่วยทำทางขึ้นหน่อยแค่นั้นขอให้เพื่อนดูแลทางขึ้นหน่อย ออกรายการของผมไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะบุกถึงตัว บอกมาช่วยหน่อยผมเห็นแล้วมันหวาดเสียวพี่ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพี่ทวีพลาดพลั้งไป
ครับ
พิการซ้ำสองมีเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ปลอดภัยกว่านี้ พี่ทวีครับ พี่ทวีขับรถ ที่ออกไปรับส่งคนนี่ส่วนใหญ่ไปส่งที่ตลาดนะตะกี้ผมพูดไปแล้วตลาดหรือว่าไปที่ไหนบ้าง
ก็ที่ตลาดแล้วก็ไปปทุมด้วย แล้วก็แม่ตา ไปหมดแล้วครับเขาว่ารถก็ไปนะครับ บางถ้าแถวบางทีบางไทรก็ไป บางไทร
ฮะ
ครับ
อยุธยานะ
ครับแล้วนี่ที่ประชุมไป คลองสองนี่
ครับ
ผมก็ขับไปเองยันคลองสอง
ไอ้คลองสองไม่เท่าไหร่หรอกพี่ผมได้ข่าวว่าพี่ไปที่อะไรอำเภอเมืองเลยไปบ้านนายกสมาคมเขื่อนน่ะ
อ่า ครับ
โอ้โหอันตรายมากเลยตรงนั้นนะพี่ทวีไปได้
ไปผมก็ไป
อ๋อ โอเคครับพี่ผมยอมรับในตัวพี่มากเพราะว่ารายการไปกับมนุษย์ล้อของผมเนี่ยคืออยากจะได้คนพิการที่เป็นนักสู้ให้เป็นตัวอย่างกับคนพิการที่บางครั้งนอนติดเตียงนะ นอนติดเตียงที่แบบไม่ได้ออกไปสู่สังคมเลย
ครับ
หรือว่าไม่ได้นอนติดเตียงแต่ไม่กล้าออกไปนู่นไปนี่อ่ะพี่ทวีมีเยอะ
ครับ
ในจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ย
ครับ
คนพิการ 25,000 คนเนี่ย คือออกมาสู่สังคมจริงๆแล้วผมว่าไม่ถึง 2,000 ที่เห็นหน้ากันอยู่นะ
ครับ นี่มีผู้หญิงในคลองอีกคนหนึ่งเขาเป็นเบาหวาน
ครับ ครับ
แล้วเขา ยังไม่แข็งแรงก็ผมก็วิ่งไปช่วยเหลือเขาเอารถแล้วก็รับไป ปทุมไปซื้อของไปกดไอ้บัตรประชารัฐอะไรเงี้ย
อ๋อ
บัตรคนจนเนี่ย
อ๋อ ไม่คิดตังค์
ก็ผมก็วิ่งช่วยเหลืออยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ พี่ทวีแล้ว การที่พี่ทวีประกอบอาชีพเนี้ยเดือนเดือนไอ้วันวันหนึ่งเหลือสักกี่บาท
ก็
หลังจากหักค่าน้ำมัน
ผมไม่เคยนั่นเลยคือว่าก็ได้ไปใช้ไปแล้วอย่างหนึ่งผมไม่ได้เก็บเขาแพง
อ๋อคือช่วยเหลือ
พอเหลือแต่ค่าน้ำมัน
คือช่วยเหลือกันซะส่วนใหญ่อ๋อโอเคเยี่ยมมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
ครับนี่คือตัวอย่างครับท่านผู้ชม คือพยายามช่วยเหลือสังคม ภายในบริเวณบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่
ครับ
เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ท่านผู้ชมอาจจะงง ว่าพี่ทวีเนี่ย ไปรับส่งไปขับรถยังไง และรับส่งผู้โดยสารไปไหนบ้าง เดี๋ยวตามผมไป และไปนั่งรถพี่ทวีได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
รถผมยกรถขึ้นเลยนะ
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ปะพี่ทวีเราไปกัน
นายกเขื่อนก็ยังเคยขึ้นเลย
เอาเหรอ
ครับผม
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปกัน
<laughs> ครับผม
ให้มันได้สัก20อ่ะ อ่ะพี่ตัดเลย
ไปตัดต่อ กระดกล้อหน้าแล้วขึ้นได้
โอ้กระดกเลยเหรอ
แล้วก็งัดเลยครับ
นี่
ไอ้ล้อนู้นยังไม่ขึ้น
นี่ไง
เอาละงัดได้ไหมเนี่ยได้ยกเลยก็ได้
นี่ไง
นั่นแน่แล้ว
นัดเดียว โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เข้าไม่เข้ารถเขาใหญ่กว่าพี่เตือน
ไม่ในฝั่งนี้เยอะ
รอ
ยังติดได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาดันเข้าไป
เคย
เป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม นะครับ พี่ทวีนี่ขับอย่างนี้ ทุกวันใช่ไหมพี่ทวี
ขับทุกวันเลยครับ
ถ้ามีคนติดต่อเนาะ
ก็ มีลูกค้าชาวบ้านแถวนี้เขารับใช้ติดต่อตลอดนะครับ
อ๋อ เราก็พาเขาไป
ครับผม
ก็เหลือจากค่าน้ำมันนิดหน่อย
ครับ
เราก็พอแล้วเนาะ
ครับ
เป็นการช่วยเหลือ แล้วก็จุนเจือกันระหว่างภายในหมู่บ้านเนาะลุงเนาะ
ครับผม แล้วก็เย็นๆก็มีรับเด็กนักเรียนอีกเที่ยว
มีรับแต่เรียนด้วยโอ
ครับผ้ม
ใช้ได้เลยโอ้โห ลุงทวีนี่ บรรยากาศสุดยอดเลยนาข้าวเนี่ย นี่ นาข้าวนาอะไรนี่บางเตยป่ะครับลุงทวี
บางเตยครับ
อ๋อ ครับ แล้วกิจวัตรประจำวันลุงถ้าไม่มีลูกค้าทำอะไรบ้างครับ
ก็เลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ชนนะครับ
ที่ไหนอ่ะ
ก็ตรงข้างๆบ้านนะครับ
อ๋อ
ข้างๆบ้านมี
เดี๋ยวให้ทีมงานไปถ่ายทำ ดูไก่หน่อย
นี่เป็น เป็นคล้ายๆห้วย เขากักน้ำนะมันเป็นบ่อหรือ
ที่พักน้ำหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เป็นที่พักน้ำไหม
พักน้ำครับ
อ๋อ
ที่พักน้ำ เดี๋ยวถ้าวันข้างหน้าเดี๋ยวดูเราจะพาไปดูตรง ที่ว่า วันข้างหน้าผมอยากจะให้เสนอเป็นสนามกีฬาทำนะเดี๋ยวเดินไปหน่อย
อ๋อ ได้เลยลุงทวี
ครับผม
แล้ว
ที่
เดี๋ยวอันดับแรกนี่ก่อน ทำทางขึ้นบ้านให้ลุงทวีก่อน
ครับครับผม
พยายามหาลู่ทางพยายามติดต่อ ท่านนายกดาหรือกำนันดา มันนิดหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมคงเข้าใจนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่บางเตยคงเข้าใจ ว่าลุงทวีแกเป็นคนพิการนะครับต้องช่วยเหลือกันครับ
เนี่ยที่ตรงนี้แหละครับ
อ๋อนี่สนามกีฬาเหรอ
ผมเสนอว่าถ้าใครมาช่วยทำได้ก็ดีครับ
อ๋อ
วันข้างหน้า
ไออันนี้ที่ใครอ่ะ
ที่หลวงครับ
เอาเหรอ
ครับผม
โอ้น่าจะ
เขา
ให้กับให้
โถไปได้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อน่าจะให้นายกดาเสนอท่าน
แล้ว
บิ๊กแจ๊สแล้วเนี่ย
ทำสักครึ่งหนึ่งก่อน
เออ ห้ามทิ้งขยะมันเป็นที่ ปอดของคนบางเตยนะ
หมู่หกอะครับ
หมู่ 6 เนาะ
ของหมู่หก
โอเค
ไอ้บอกว่าเสนอไปแล้วครับเพราะว่างั้นและถ้าได้อันนี้ว่า
อ๋อ
ถ้าทาง บิด ทางนายกเขา อนุมัติ ช่วยเหลือได้ก็ดีเลย
ก็ได้เลยนะ
ครับผม
เด็กเด็กเด็ก
อ่า
คนแก่เนี่ยจะได้มี สถานที่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวจะพาไปดู เขาเรียกอเนกประสงค์อาคารอเนกประสงค์คือว่าเขาขับแคบอยากจะให้มาทำตรงนี้แหละครับ
อ๋อ อ๋อ แม่ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ผมนี่นะ นั่ง เสียว
อืม
ผมไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ได้ ไม่ต้อง
ตากล้องผมสองคนนี่ครับ
ไม่ต้องเสียวแล้วครับ <laughs> นานๆนั่งทีนี่ครับ
อ๋อ
อเนกประสงค์ของงูหกอะครับ
อ๋อนี่เหรอเนาะแคบอะแคบ
ครับผม เขาเก็บมันคับแคบแล้วมันมี
อืม
ของ ที่ออกกำลังกายดูอะ
เยอะเลยนะ
มันเยอะอะแต่ว่าสถานที่มันแคบไปหน่อย อยากจะได้ตรงที่บริเวณตรงนู้นอ่ะ
ป่ะงั้นเราไปดู
ครับผม
พี่ วีพี่ทวีเลี้ยงไก่หน่อย
ครับ
ใกล้ใกล้บ้านนะ ไปดูไก่เฉย
โอ้มันต้องข้ามฝั่งลำบาก
โอ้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 
เอาที่นู่นไปถ่ายทำที่อีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ที่ผมไปเลี้ยงมีอีกที่หนึ่งแต่
ไกลไหม
ว่าก็วิ่งไป คลองก็ไกลเหมือนกัน
อ๋อไม่ต้องว่าไม่ต้องว่าเอาไว้วันหลัง
นะอย่างนั้น ครับผม
ครับท่านผู้ชม
เอาละ งั้น
จริงๆแล้วพี่ทวีเนี่ยแกเลี้ยงไก่ด้วยแต่วันเนี้ย
อ่า
ด้วยความไม่พร้อม รถก็ยางไม่ค่อยดี
ครับผม <laughs> อ่า อ่างั้นเอาแค่นี้ก่อน ครับ
เสียไหมครับครั้งแรกเลยแม่นั่งเนี่ย
ครั้งแรกดิเสียวครับเสียวมากเลย
ทำไมต้องจับด้วย
ต้องกลับเลยฮะกลัวพิการซ้ำสอง
<laughs> ครับ
จับนั่นเจียว
อ่า
ไม่รู้ว่าติดกาวอ่ะไม่รู้ พี่ทวีนี่เก่งมากเลย ท่านผู้ชมไปทุกที่ครับ
ครับ
ไปทุกที่บางไทรก็ไปมาแล้ว
ครับ
ในเมืองใกล้ๆกรุงเทพก็ไปมาแล้วไปมาหมดถ้ามีถนนพี่
อ่า
ทวีไปได้หมดเลยนะครับ ไปได้หมด แล้วเวลาพี่ไปทีผมเห็นนะคนพิการเต็มรถหมด
ครับ
คือติดใจ ในฝีมือการขับหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมเสียว
อ่า
<laughs> ครั้งแรกของผมในชีวิตเลยเนี่ย
ครับ เนี่ยได้มาเจอคนพิการนะครับ เนี่ย
ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
เจ๊ปาไปไหนอ่ะ เจ๊ปา ครับ อ๋อครับครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณลุงอ๋อไม่มีมาถ่ายทำคุณลุงครับ
ฮะ
มาถ่ายรายการคุณลุง
ไปถ่ายทำ
ครับ
อืม ยังไม่ได้ออกมา
คุณยาย
ยาย ก็นี่เขา เวลามีงานก็เขาก็ไปร่วม มีงานก็เขาก็ไปร่วมงานนะครับ
อ๋อ
คุณลุงเนี่ยครับแล้วก็ แฟนเขาก็แล้วก็หลานคนหนึ่ง หลานที่เขาเป็น
อ๋อ
ออเอติกอะครับ
อ๋อโอเค
ออเอติก
ก็แต่ก็ใช้ชีวิตได้นะลุงเนาะ
ครับครับก็ใช้ชีวิตได้
อ๋อ เพราะผม มั่นใจในลุงทวีอยู่แล้วว่าถ้า คนพิการถ้าลุงทวีรู้จัก ลุงทวีจะประคับประคองให้พยายามอยู่ได้ในสังคมนะลุงเนาะ
ครับ
มันเหมือนการเอื้อเฟื้อกันน่ะ
ครับ ก็มีในคลองเนี่ยอันนี้มันยังไกลอยู่
อ๋อ
<laughs> ก็ผมมาแง่นี้ก่อน เวลามีงานก็ผมจะติดต่อ คนพิการแล้วก็ร่วมกันไปครับ
อ๋อ อ๋อ
บางครั้งถ้า คนไหนไม่มีผมก็ออกแทนให้ค่ารถคนไหน
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีผมก็ออกให้บางที
อ๋ อ
ขอช่วยเหลือกันนะครับ
ช่างกล้องครับทำไมมือเหนียวจังครับ กาวครับ สนุกมากครับวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายทำรายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติมาพบกับพี่ทวีแม่ประชนภัยหลายอย่าง
ครับ
ครั้งแรกทีมงานก็ประชนภัยกับการขึ้นบ้านแผ่นปูนแผ่นเดียวนะครับ นี่ก็ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถ เขาเรียกรถอะไรอะลุงเนี่ย
อ๋อรถพ่วงข้างครับ
อ๋อรถพ่วงข้างแต่บ้านผมเรียกซาเล้ง
ครับผม ซาเล้งหรือซาเล้งอะครับ
อ่า
ครับผม ก็เดี๋ยวได้ ได้กินได้ใช้
กับมันเนี่ยนะ
ก็ได้พึ่งเลยนะครับครับผม
กับมันนี่แหละ
อ่าได้พึ่งเนี่ยรถได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเอง ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ ลุงทวีก็พามา ที่เก่าเวลาเดิม ตรงนี้แหละครับลุงทวีลงตรงนี้แหละ โอเค
ยกคนละข้างไหม
เดี๋ยว อย่าให้หญิงลง
วันนี้อีกไม่นานรถก็จะชนรถ ขอบคุณนะคะ ช่วยกันเอง ช่วยกันเอง
แม่นะ
โอ้โหอ่ะปล่อยเบรกสิปล่อยเบรก
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
มาครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าเหนื่อย ไม่เคยขึ้นเลยครั้งแรกในชีวิต ผมช่างกล้องทั้งสองคน จับกันแน่นเลย ไม่เชื่อฝีมือของลุงทวีผลสุดท้ายลุงทวีพาไปนู่นไปนี่ โอเคครับผมเชื่อแล้วว่าลุงทวีนั้นมีอาชีพทางนี้ รายการไปกับมนุษย์ล้อ มองคนพิการทุกมิติ ต้องขอกราบขอบคุณลุงทวีมากนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ที่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวชีวิตบางช่วง ของการมีอายุไขเนาะลุงเนาะ
ครับผมครับ
เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนพิการ ที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาสู้ในสังคมของเรานะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็ บอกไปยังเพื่อนๆคนพิการที่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ออกมานะครับออกมาเถอะครับ สังคมให้โอกาสเสมอนะครับสำหรับคนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมก็ไม่ได้เข้าข้างนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขาสนับสนุนคนพิการมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านออกมาท่านอยากทำอะไรนั่นไงบอกได้เลยนะครับ
ครับ
รายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติต้องขอกราบขอบพระคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ปทุมธานี และก็สมาคมส่งเสริมอาชีพ และช่วยเหลือรถเข็นเพื่อคนพิการ ที่ได้ อุปถัมภ์รายการไปกับมนุษย์ล้อ รายการไปกับมนุษย์ล้อติดตามได้ทางช่อง YouTube ช่อง NPT กับช่อง ไปกับมนุษย์ล้อเปิดโลกด้วยสื่อ อาทิตย์หน้าหรือว่าเทปต่อไปเราจะไปไหนติดตามเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับอยู่ก็ต้องต่อสู้กันไปไงครับคือว่า ไปพึ่งคนอื่นเขาก็มันก็ไม่ได้ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ต้องต่อสู้ชีวิต ด้วยตัวเองแล้วก็ได้ ทำมาหากินแล้วก็ไม่คือว่าต้องพึ่งพาตัวเองตลอดเพราะว่าผม
ไม่เป็นภาระ
ไม่อยากให้มีภาระกับใคร คือว่าผมก็ อยู่มาก็ต่อสู้ชีวิตมาตลอด ไม่เคยไป
ไม่ยอมแพ้นะลุงนะ
ไม่ยอมแพ้แบบ
โอเค
ต่อสู้ตลอดนะครับ
ครับ
ทุกอย่าง ที่ทำมาครับ
ขอแค่ลมหายใจ